ช่วงเนี้ยมันมีกระแสจากใน TikTok เป็นพวกไรเดอร์พวก ไลน์ แมน Grab อะไรพวกเนี้ยครับ
ครับ
ค่ะ
เขาจะลงกันว่าเจอแบบว่ามีคนกดเรียกรถรับออเดอร์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วพอมาถึงเป็นหมู่บ้านร้าง
เฮ้ย
หมู่บ้านร้างนี่คือไม่มีคนอยู่เลย
พี่อย่าบอกว่าหมู่บ้านนี้
มันมืดไปหมดเลยนะคุณแจ
ใช่ครับ มีเขาบอกว่ามีคนอยู่ครับ แต่ว่าอยู่แค่แบบว่าเหมือนกับหลังเดียวอย่างเงี้ย อยู่ข้างในสุดเลยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยหลังเดียวด้วยแล้ว
ผมก็เลยลองขับเข้ามาตามทางก็ปรากฏว่าเป็นหมู่บ้านที่แบบบ้านร้างจริงๆอะครับ
ค่ะ
อืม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 แล้วจากการเดินสำรวจสภาพแวดล้อมเป็นยังไงบ้างพี่ตอนนี้
ก็น่ากลัวทุกอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งลี้ลับ หรือว่าจะเป็นพวกสัตว์ร้ายแมลงอะไรต่างๆงูเงี้ยวเขี้ยวขอ
อืม
อืมพี่เจเคยไปหลังนี้มาก่อนไหมจุดนี้มาก่อนไหม
ไม่เคยครับ คือเห็นใน TikTok แล้วก็มาเลย
เมื่อกี้เห็นไฟไปทางขวาเหมือนกับมันอะไรแป๊บๆๆๆอย่างเงี้ยค่ะ
ทางด้านนี้เหรอครับ
อืม
ใช่
ใช่
พี่เจไม่กลัวเหรอฮะ
อันนี้ก็จะเป็นจุดที่ผม ก็กลัวครับแต่ใจอ่ะก็อยากที่จะแบบว่าได้ทำกับหมอปลาทั้งทีเราได้เจอกันแล้วก็แบบ
<laughs>
อยากฝากตัวเป็นลูกศิษย์อยากจะแบบว่าพิสูจน์ได้เห็นว่าเฮ้ยกล้านะ
บางที
เฮ้ยพี่ต้นอะไรเนี่ยต้นโพเหรอหรือต้นไทร
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันครับ
มันมืดไง
เรียกไม่ถูกเหมือนกัน
ต้นโพไหม
ผมว่าต้น
ใช่ครับ น่าจะเก่าแล้วเพราะว่า
โพหรือไทรไทร
ไทรไทรต้นไทร
รากมันขึ้นจนพันเป็นเหมือนเสาบ้านแล้วอะครับ
ต้นไทร
เนี่ยอันนี้คือเสาบ้าน
โอ้ลัดเสาบ้านไปแล้ว
เฮ้ยต้นโพมั้งหนู
อันอันนี้แค่หลังแรกนะครับ
ครับ
เดี๋ยวมีอีกหลายหลังเลย
อ่าอ่าไหนพี่เจลองพาดูเดินสำรวจดูหน่อยอ่ะคุณผู้ชมล่าท้าผีกันสดๆเลยนะเนี่ยอุ้ยใช้คำนี้ได้ไหม
อยากจะเดินเข้าไป อยากจะเดินขึ้นไปเหมือนกันแต่ว่าบันไดไม่อำนวยไม่มีเป็นใต้ถุนอย่างนี้แทน
เฮ้ย
ระวังตัวด้วยนะครับ
คงจะไม่เจอหน้าเงาใครนะคุณเจ
ครับ ก็
ไม่เดินเข้าไปชั้นล่างหน่อยเหรอคะ
มีบันไดทางขึ้นอยู่ครับ
ครับ
พี่มันล้างมามามาประมาณเก็บประมาณกี่ปีแล้วเนี่ยนี่พี่ จากดูจากภาพสายตาเรา
เออเห็นเขาบอกว่า เห็นมีบางคนบอกว่าตั้งแต่ช่วงวิกฤตต้มยำกุ้งเลยอะครับ
โอ้
แต่ปีสี่ศูนย์
สี่ศูนย์เหรอ
แล้วตอนนี้มันเป็นของใครอะพี่
ตอนนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันครับ เพราะว่าตอนที่ไปถามพวกมอเตอร์ไซค์วินหรือคนในพื้นที่เขาก็บอกว่าเขาไม่รู้แต่เขาก็ถามว่าบ้าปะเนี่ยขับเข้ามากลางคืนคนเดียว
เออ
<laughs>